คุณคือผู้เล่น Hardcore ดิ Hardcore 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 Casual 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 พูดถึงการเล่นเกมนั้น
Hardcore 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 Hardcore.
แต่ละคนก็มีความสนุกในการเล่นที่แตกต่างกันไป ไม่ว่าจะเป็นผู้เล่น casual การเล่นเพื่อพักผ่อนจากการเหนื่อยล้า หรือหนักหน่วงในการใช้ชีวิตมาทั้งวัน การเล่นเกมเนี่ยเป็นช่วงเวลาที่มีความสุขนะครับผมในทุกๆวันนะ เป็นช่วงเวลาแห่งการผ่อนคลาย ปล่อยสมองให้จอยไปกับเกมที่เรารัก แต่ก็จะมีผู้คนอีกประเภทหนึ่งนะครับผมผู้เล่นแบบ hardcore ที่มีความสุขกับความเป็นที่หนึ่ง ความเข้มข้นในการเล่นสูง และจริงจังว่าทำยังไงจะให้เราเป็นที่หนึ่งของเกมนี้ให้ได้ ซึ่งในเกมสมัยนี้นั้นก็มีทั้งเกมที่ออกแบบมาให้เล่นแบบปกติ casual สบายๆ เกมเนื้อเรื่องเล่นเพื่อจบไป ไม่ได้มีอะไรซับซ้อน ก็จะมีบางเกมที่มีตัวเลือกอย่าง Hardcore Mode จะมีความจริงจังอีกระดับหนึ่งไปเลย ซึ่งเกมที่ทำให้ผมรู้จักกับคำว่า Hardcore Mode นั้นก็คือ Diablo 2 ซึ่ง Diablo 2 เนี่ย มันจะมีโหมดหนึ่งที่เราเรียกกันว่า Hardcore Mode โดยเราสามารถเลือกได้ตั้งแต่ตอนเริ่มสร้างตัวละครนะ ซึ่งเงื่อนไขของมันเนี่ย ตัวละครของเราจะสามารถตายได้เพียง 1 ครั้ง จุดจบของตัวละครของเราก็คือจะกลายเป็นผีครับ และมีตัวหนังสือสีแดงขึ้น และไม่สามารถเข้าเล่นได้อีก ซึ่งเป็นที่นิยมมากในกลุ่มผู้เล่นที่เรียกตัวเองว่า Hardcore Gamer นะครับ โดยส่วนตัวเนี่ยผมมีความนับถือกลุ่มนี้อย่างมาก ในความจริงจังเข้มข้นของเขานั้น ผมไม่สามารถที่จะทำแบบนั้นได้แน่นอน คือการอดทนเล่นเกมหนึ่งซ้ำๆแบบแพ้แล้วเริ่มใหม่ตั้งแต่ต้น วนไปอย่างนั้นนะครับ มันคงเป็นความสุขในรูปแบบที่ผมไม่สามารถเข้าถึงได้อย่างแน่นอน ยอมรับตามตรงนะครับผมว่าผมเป็นผู้เล่น standard โดยทั่วไป ถือว่าการเล่นเกมนั้นคือการพักผ่อน คุณจะเล่นแบบไหนความท้าทายแบบใด อันนี้แล้วแต่คุณเลือกเลยครับผม คุณคือผู้เล่น คือ PoE 2 เนี่ย เป็นเกมที่ทำให้ผมได้รับประสบการณ์ค่อนข้างใหม่สำหรับการเลือกเล่นโหมดใดโหมดหนึ่งระหว่าง Standard หรือ Hardcore มันก็จะมีเสียงต่างๆนานาครับว่าเหมือนเวลาเราแสดงตัวว่าเราเป็นผู้เล่น PoE 2 นะ เราเป็นหน้าใหม่คำถามต่อมาที่จะถูกถามก็คือ เฮ้ย นายเล่นโหมดไหนอะ Hardcore หรือเปล่า พอเราบอกไปว่าผมเล่น Standard ครับ มันก็มีท่าทีที่แปลกๆ ผมอาจจะไม่ได้โดนแบบว่าพูดแบบไอ้พวกเล่น Standard นั้นกระจอกหรืออะไรอย่างนี้ แต่ผมไปดูในหลายๆช่องหรือว่า ใน community ต่างๆ ที่เวลาเขาพูดคุยกันว่าคุณเล่นโหมดไหน คุณเล่น Standard หรือว่าคุณเล่น Hardcore ผู้เล่น Hardcore ก็จะถูกชื่นชมมาว่า โอ้คุณนี่เจ๋งจริง คุณนี่ใจถึงดีนะ อะไรประมาณนี้ครับ แต่กลับกันผู้เล่นที่ตอบว่าตัวเองเล่น Standard นั้น คุณก็จะถูกแบบโหเล่นถ้าเล่น Standard อย่าเล่นเลยดีกว่าเกมนี้ คนเล่น Standard นั้นมีแต่คนป๊อตอะไรประมาณนี้ คือผมอ่านแล้วผมก็รู้สึกตลกเหมือนกันนะ ว่าเขาจริงจังกันขนาดนี้เลยเหรอ อันนี้ผมไม่ได้ว่านะครับ แต่ว่ามันเป็นประสบการณ์ที่ผมได้รับตลอด 2 เดือนที่ผ่านมา ซึ่งต้องบอกก่อนนะครับว่าสมัยเล่น Diablo 2 Diablo 3 หรือว่าแม้กระทั่ง Diablo 4 ผมก็ไม่เคยเห็นลักษณะคนเล่น Hardcore แล้วมาขิงคนเล่น Standard สักเท่าไหร่ อันนี้ประสบการณ์ส่วนตัวนะครับผม สาเหตุที่ต้องมาทำคลิปเนี่ย ผมอยากจะพูดคุยกับทุกๆคนที่เล่นเกมนี้แล้วกันว่า คุณคือผู้เล่นประเภทไหน และเพราะอะไรคุณถึงเป็นผู้เล่นประเภทนั้น ไม่มีผิดไม่มีถูกนะครับ ผมบอกไว้ก่อน ถือว่าเรามาแชร์กันแล้วกัน พยายามแล้วนะที่จะแบบว่าเล่น Hardcore ของ PoE 2 ครับผมแต่ว่า ไม่เคยรอดถึงแบบ Act 3 เลย <laughs> มันมีความยากเนาะอย่างว่าแต่ Hardcore Mode ของ PoE 2 เนี่ย โดยส่วนตัวนะ ผมมองว่ามันเป็น Hardcore ที่มีความใจดีมากที่สุดเกมหนึ่งตั้งแต่เคยเล่นมาเลยนะครับผมคือถ้าคุณตัวละครของคุณเล่นใน Hardcore Mode แล้วบังเอิญตาย ตัวของคุณนั้นจะกลับไปที่ Standard Mode ฮะ แล้วของก็จะถูกโอนไปยัง Standard Mode ซึ่งถ้าเทียบกับ Diablo 2 แล้วเนี่ย อันนั้นใจร้ายกว่าเยอะเลยนะ คือคุณจะไม่สามารถที่จะทำอะไรกับตัวละครนั้นได้อีกแล้วเลย ถ้าคุณเผลอตายนะ Hardcore ใน Diablo 2 เนี่ย มันใจร้ายกว่า PoE 2 มาก คือผมไม่ได้เปรียบเทียบกันเพื่อให้คนมาเถียงหรือมาทะเลาะกันนะว่าแบบไหนยากหรือท้าทายกว่ากัน แต่ผมพูดโดยประสบการณ์ของผมเองที่ผมได้รับ ซึ่ง PoE 2 เนี่ย Quality of Life หลังจากพลาดเนี่ยคือแบบดีดีมาก เป็นหนึ่งในเกมที่แบบว่ามันไม่ทำร้ายจิตใจผู้เล่นถึงขั้นกับ ทำอะไรกับตัวละครนั้นไม่ได้เลยครับ แต่ก็จะมีคนบางประเภทนะที่ผมเคยเห็นนะคือเขาเล่น Hardcore ใน PoE 2 เนี่ย ตัวนั้นตายปั๊บเขาลบตัวทิ้งเลยนะ ลบแล้วเล่นใหม่เลย อันนั้นผม respect มากจากใจจริงๆ คุณมีความอดทนที่แบบว่านับถือใจมากๆ คุณ enjoy <laughs> คุณ enjoy ใช่ไหม <laughs> สุดท้ายผมก็อยากจะสรุปสั้นๆนะว่า ต่อให้คุณเล่น Standard หรือคุณเล่น Hardcore เนี่ย ปลายทางของคุณคือคุณ enjoy กับเกมหรือเปล่า ถ้าคุณเล่นง่ายและคุณ enjoy กับเกมทุกอย่างจบครับ เงินคุณคุณซื้อมาคุณต้องการที่จะมีความสุขกับเกมนี้ หรือคุณซื้อมาเพื่อเล่น Hardcore Mode นี่แหละ Hardcore Mode นี่แหละจะทำให้ฉันมีความสุขที่สุดกับเกมนี้ คุณก็เลือกเล่นได้เลย ไม่มีผิดไม่มีถูกครับ ก็มีความคิดเห็นยังไงกับการเล่นของแต่ละโหมดนั้นก็สามารถคอมเมนต์ไว้ได้เลย แต่จะห้ามกันให้ไม่ทะเลาะกันคงไม่ได้เนาะก็ขอให้เกียรติซึ่งกันและกันแล้วครับผม สุดท้ายนี้ คุณคือผู้เล่นแบบใด สวัสดีครับ Hardcore ดิ Hardcore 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 Hardcore
Hardcore Hardcore Hardcore Hardcore
Casual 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 Casual.